เฮ้ย อะไรนี่ ทำงานได้แล้วบ่
ทำได้แล้ว
ทำงานยังไงคนทำงานมือข้างเดียวทำยังไง
จิ๊บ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 
ฮะ
จิ๊บจิ๊บแหละแค่นี้
โว้ เหลือเชื่อมากเลย สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม โอ้ ทำงานยังไงทำตัดหญ้าได้เลยนะ ฮะ ตัดแบบนี้เลยนะ
ใช่เราก็ต้องใช้ วิจารณญาณด้วยนะ
วิรณยาน อะไรวิรณยาน
โอ้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเคลื่องไปโดยมีดเลยนะนี่
เอา มันแปลว่าอะไรวิรณยานไม่เคยได้ยิน ฮะ พูดใหม่สิอะไรนะเอาอะไรนะ ใช้อะไรนะ มองไปไหน <laughs> คนถามอยู่
ฮะมองหาฟูจิ
ไม่ทำไมปลูกเขาใช้อะไรวิรณยาน จักรยาน
ใช้จักรยาน
<laughs> จักรยานสีอะไรจักรยานสีลาย
อันนี้แล้วแล้วแต่จะคิด
สีขาว โอ้ใช้วิรณยานในการตัดหญ้าบอกว่าใช้แขนข้างเดียวทำได้ สุดยอดแล้วครับอ่า ปลูกหญ้าครับผมวันนี้ อ่า มนุษย์ คิดถึงอาชีพเก่าแล้วครับผมอยู่ไม่ได้แล้ว
ก็นั่งทำไปเรื่อยๆนั่งอยู่เฉยๆมันเซ็ง
อ่า เออ คนเคยทำงานใช่ไหม
ใช่ นั่งอยู่เฉยๆมันเซ็งนั่งอยู่
วันนี้เราปลูกหญ้านะครับที่
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอ้ยนั่งอยู่เฉยๆง่วงนอนอีก
เออ ทำไปเถอะ ทำแล้วสบายใจ ครับผมดูบรรยากาศวันนี้ ปลูกหญ้า อาจารย์โป๊ะยางแตกแล้วบ่ <laughs> ฮะ
ครับสวัสดีครับ
นึกว่ายางแตกแล้ว
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
วันนี้เรามี ลูกทีมมาช่วยสองคนนะครับผม ไม่ไหวนะครับ ดูแปลงหญ้าครับผม นี่แค่ข้างเดียวนะครับนี่ยังฝั่งนู้นด้วยนะครับ แต่ว่าปีนี้หาพันธุ์หญ้าไม่ ไม่เพียงพอครับผม
ปีหน้าปีนี้น่าจะบวกแค่ครึ่งเดียว เดี๋ยวปีหน้าค่อยเอาฝั่งนู้นต่อ
ครับ โอ้มีช้างมาด้วยครับโอ้ ไปยังไงมายังไงเนาะนี่ โอ้
งามหอบหญ้ามาให้แม่หน่อยมางาม
ไปยังไงมายังไงเนาะ
ไปอย่างนี้มาอย่างนี้ครับ
ฝั่งนู้นเสร็จหรือยังฝั่งนู้นน่ะ
เสร็จแล้ว
โอ้เขาเอาช้างเข้ามาที่นี่นะครับเพราะว่าไม่มีคนเฝ้า เดี๋ยวไว้บ้านนิชาดาเลี้ยว
เดี๋ยวลาลึง
ลาเริงเกินครับผม ก็เลยมาไว้ที่นี่
ครับกันเลยบุญ เฮีย
แม่ลูกก่อนแม่
เฮีย
พอดีเลยครับเดี๋ยวพลายงามมาเดี๋ยวให้ตักหญ้ามาให้ตัดตรงร่มหน่อยครับนี่ นู่นหญ้าที่
ตรงนู้นก็ได้ลูก
เออมาไว้ตรงนี้ครับตักมาเลยเพราะว่าร่มมันยังไม่ถึงง่ายนะครับ
โอ้ย
แม่ลูกก่อนแม่
โอ้ย
เดี๋ยวใจเย็นๆ
จีตักวนไปข้างนี้ได้ลูกนี่ ง่าในวนอยู่ในเลยบุญ
เหยียบลงไปเลยนะ
เออไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวตัดตรงนี้มันตรงนั้นมันเด็ด พอดีเลยครับเรามีเครื่องทุ่นแรงโอ้โห เก่งมากเลยครับผม อ่า เออ นี่นะครับเครื่องทุ่นแรงของเรา เอานั่งอยู่ตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นแหละไม่ต้องมา เออโอ้ เจ๋วมากเลย อ่าตรงนั้นแหละครับนั่นแหละเดี๋ยวจะเด็ดเข้าพอดีเออนั่นแหละ พอแล้วพอแล้วเออ เอามาอีกครับผมยังเยอะมากเลย
โอ้ย
อย่าเพิ่งกินลูกอย่าเพิ่งกิน
โอ้ย
กินบ้างอะไรบ้างนิดนึง
เดี๋ยวตอนโตอ่ะกินไม่เบื่อเลยหรอกนะ
ขี่จักรยานในการตัดหญ้าเหรอ <laughs>
เดี๋ยวเครื่องได้ลื่นเลย
อะไรอยู่ อาจิ จิ พอถามแม่บอกว่าโอ้แม่ตัด ตัดหญ้าได้ด้วยเขาว่าต้อง ต้องใช้
มาได้โบ ลูก
ต้องใช้วิรณญาณเขาว่า
ต้องปั่นจักรยานกัน
<laughs> เอาเอามาอีกครับเอามาอีก
โอ้ย โอ้ยจัง
อ่า เอามาไว้แถวนี้แหละตักมาเลย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวจะทยอยตัด นะครับผมโอ้ทีมงานของเรา เออ มีเครื่องทุ่นแรงมาช่วยงานวันนี้ครับดีมากเลยครับผม โอ้พลายงามช่วยปลูกหญ้า เนี่ยจูบโดนเนี่ยนี่นี่โดนเนี่ยนี่ เออ อ่ามาแล้วครับโอ้ ตักยามาให้ตัดนะครับ
ลำลง ถอย อ่ะ
เธอไม่หอบพอตะลาคิวเดาพอดีเฮ้ย
คนเข้ากับขึ้นพอดีเนาะงาน
จีมือ ต้องเดล ส้มกระบันเลบองไป เออพอ
ดู เรือ ลำลง
อ่าโอเค
ถอย อ่ะ
พลายงามมาช่วยนะครับวันนี้มาช่วยงานโอ้โหสุดยอดมากเลยครับผม เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย
เราก็มาด้วย
เอานี่
นี่งานเป็นฝั่งนี้ลูก
ตรงนี้เลย
เก่งมากเก่งมาก อ่าเดี๋ยวเราจะลุยงานต่อนะครับตอนนี้ กว่าจะถึงค่ำก็ได้เยอะนะครับ พลายงามก็มาช่วย ตักยาออกมาให้ตัดปลายนะครับผมเพราะว่า ฝั่งนู้นมัน ร่มมันยังไม่ถึงนะครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตัดปลายหญ้ากันก่อนนะครับ อ่า ลุยครับทีมงานนะครับผม อ่าไปแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับขอสวัสดีครับ